สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Xiaomi นะคะ เครื่องนี้เป็น Xiaomi สิบTpro นะคะ ซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยมันบวมนะคะ บวมมากๆจนมันโป่งออกมาเลยนะคะ ตามปกติเนี่ยแบตเตอรี่มันจะต้องเรียบๆนะคะ แต่อันเนี้ยมันแบตเตอรี่บวมนะคะ บวมมากๆจนมันโป่งออกมาเลยนะคะ อ่าพอแบตเตอรี่มันบวมเนี่ย มันก็จะทำให้ฝาหลังเนี่ยอ้านะคะ เนี่ยฝาหลังตัวเนี้ยนะคะอ้าออกมาเลย พอแบตเตอรี่บวมเนี่ย มันก็อาจจะมีอาการเสื่อมด้วย เช่นแบตหมดเร็ว หรือว่าดับเองอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าบวมจนมันไม่สามารถที่จะใส่เคสได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะดันฝาหลังกลับไปได้นะคะ ตอนนี้ได้ทำการแกะแบตเตอรี่ตัวเก่าออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ตัวเก่านะคะ นี่นะคะ สภาพมันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อ่า แล้วก็แบตเตอรี่ตัวใหม่เนี่ยจะอยู่ในตัวเครื่องนะคะ จะอยู่หลังเครื่องนะคะ อ่า พอเปลี่ยนแบตเตอรี่ตัวใหม่ไปเนี่ย มันก็จะไม่ดันให้ฝาหลังเนี่ยอ้าแล้วนะคะ เพราะว่าเซลล์ข้างในเนี่ยมันยังสภาพปกติดีอยู่นะคะ ส่วนอันนี้เซลล์มันเสื่อมสภาพก็จะบวมๆมีรอยขรุขระแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาลองเสียบชาร์จดูนะคะ อ่าอันนี้ชาร์จไฟเข้านะคะ นี่ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ โอเค หลังจากเปลี่ยนแบตเตอรี่ตัวใหม่ไปเนี่ย มันก็จะสามารถใช้งานได้นานขึ้นนะคะ แบตไม่หมดเร็วนะคะ ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Mi สิบTpro นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนแบตเตอรี่นะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ